สวัสดีปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้บอกได้เลยว่าสะบักสะบอมครับ เปิดต้นปีมาก็เป็นโควิดนะครับ ไม่ทันไรก็ตามด้วยฟันหักนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้เพราะมันไม่เกี่ยวกับบาสเกตบอลนะครับ รู้หรือเปล่าครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ทีมชาติไทยมีการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่รออยู่ก็คือรอบคัดเลือก ฟีบ้าเอเชียคัพ สองพันยี่สิบห้า หรือพูดง่ายๆก็คือเหมือนฟุตบอลเอเชียครับที่เพิ่งผ่านไปของทีมชาติไทยนั่นเองนะครับ โดยรอบแรกนี้เราจะแข่งกันที่อาคารนิมิบุตรวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอินโดนีเซีย สมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประกาศรายชื่อ สิบแปด ผู้เล่น ซึ่งผมเนี่ยก็เกิดความคิดงุกยิกยุกยิกคันๆขึ้นมาในหัวว่าทีมชาติไทยที่เห็นตัวใหญ่ๆเนี่ยถ้าไปอยู่ใน เอ็น บี เอ เนี่ยมันจะเท่ากับนักกีฬา เอ็น บี เอ คนไหน
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัมพัม
สวัสดีครับผม Six Man
พัมพะระดำพัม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 
บอกกันไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากหน่วยวัดความสูงของอเมริกาเนี่ยมันเป็นฟุตเป็นนิ้ว เมื่อตีกลับมาเป็นเซนติเมตรของบ้านเรานี่มันอาจจะมีการคลาดเคลื่อน มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เฟเดริก ลีโจนส์ ลิช หรือรู้จักกันในชื่อ เฟรดดี้ ลิช นะครับ เฟรดดี้ ลิช มีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ถ้าอาจจะเอานักบาส เอ็น บี เอ ที่เล่นอยู่แล้วใกล้เคียงจริงๆเนี่ยก็คือ มาคริส โนเวล ถูก draft โดยโตรอนโต แรปเตอร์ แต่ว่าไม่ได้เล่น เอ็น บี เอ นะครับ ถูกส่งไปให้กับทีมใน G League ก็คือ แรปเตอร์ เก้าศูนย์ห้า โดยที่ มาคริส โนเวล มีความสูง ห้า ฟุต แปด นิ้ว ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าจะถามถึงนักบาสชื่อดังหน่อยที่เราจะพอจะรู้จักนั้นก็มีเท็ดโรบินสัน แล้วก็ไอเซ่โทมัสนะครับ ซึ่งสูง ห้า ฟุต เก้า นิ้ว หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนั่นเอง คนต่อไปคือมนัสวีบุตรด้วงกับความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ถ้าเทียบเป็นนักบาส เอ็น บี เอ ก็จะมีฟาคุนโด คาปิอาโซ การจ่ายจากอาร์เจนตินาที่ความสูง ห้า ฟุต สิบ นิ้ว มาต่อกันที่ผู้เล่นที่กำลังฟอร์มร้อนแรงอยู่ณขณะนี้ ทัคมิน สิริจริยาพร มากับความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร ถ้าเป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ ก็จะเท่ากับความสูง ห้า ฟุต สิบเอ็ด นิ้ว นั่นก็คือ ดีเจ ออกุสติน มาต่อกันที่คนต่อไปนะครับ มีความสูงเท่ากัน สอง คนคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ได้แก่ จิตรพลโตเวโรจน์ และณัฐการเมืองบุญ ซึ่งถ้าเทียบเป็นนักบาส เอ็น บี เอ ก็คือ หก ฟุตถ้วนๆนะครับ ซึ่งคนนั้นก็คือ คริส พอล สำหรับผู้เล่นคนต่อไปนะครับ อัธพงษ์ลีลาพิพัฒน์กุล กับความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ถ้าเป็นนักบาส เอ็น บี เอ ก็คือ หก ฟุต หนึ่ง นิ้ว ผู้เล่นชื่อดังที่ หก ฟุต หนึ่ง นิ้วก็คือ เทรยัง ต่อมานะครับ การจอมแม่นของเรานกรใจสนุก กับความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ก็คือ หก ฟุต สาม ผู้เล่นคนนั้นก็คือ เดอารอน ฟ็อกซ์ ลำดับต่อไปจะเป็นผู้เล่นที่มีความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ซึ่งความสูงเท่านี้มีเท่ากันอยู่ สาม คน ได้แก่ อนัทพ่วงลา นราธิปบุญเสริม ปิยวัฒน์เกตบุญลือนะครับ โดยเทียบความสูงกันแล้วจะเท่ากับ หก ฟุต สี่ นิ้ว ซึ่งก็จะไปเท่ากับ แอนโทนี เอ็ดเวิร์ส ลำดับต่อไปนะครับ ได้แก่นิโคล่าฟังโก โมเสส มอร์แกน และไทเลอร์แลม โดยมีความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า และ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรตามลำดับ ซึ่ง สาม คนนี้นี่จะมีความสูงไล่ๆกับเจมส์ฮาร์เดนที่ หก ฟุต ห้า นิ้วครับ ลำดับต่อไปมีผู้เล่น สอง คนที่ความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เซนติเมตร และ สองร้อย เซนติเมตร นั่นก็คืออนัสวีแก้วนรงค์และปฏิภาณกล้าหาญ โดยจะไปใกล้เคียงกับคาวายเลโอนาร์ดที่ความสูง หก ฟุต เจ็ด นิ้ว เซนเตอร์ลูกครึ่งเยอรมันของเรานะครับ มาร์ติน บรอยนิก และเอ็มมานูเอล ชิเนดุ เอเจสุ ที่ความสูง สองร้อยสาม เซนติเมตร และ สองร้อยสี่ เซนติเมตร ตามลำดับ โดยจะไปเท่ากับเจสันเททัมที่ความสูง หก ฟุต แปด นิ้ว และคนสุดท้ายนะครับ ชนาธิปจักรวาลที่ความสูง สองร้อยห้า เซนติเมตร โดยจะไปเท่ากับ The King เลบรอน เจมส์ ที่ความสูง หก ฟุต เก้า นิ้ว สำหรับผู้เล่นที่มีความสูงระดับไททันคือสูงเกิน เจ็ด ฟุตขึ้นไปอย่างวิกเตอร์เวมบันยาบ้า เฮ้ยแน่ติดตลกซะด้วย หรือว่าจะเป็นอย่างโบบันนั้น ประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีผู้เล่นที่มีความสูงมากขนาดนั้นนะครับ